แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า บ่ปากบ่เว้า <laughs> กินอย่างเดียว เพิ่นกำลังแซ่บ ปากบ่ได้ <laughs> ยุ่ม ยุ่มเอาผักลวก งับ <laughs> แจ่วปลาทู มับ ถั่ว เพิ่นเอิ้นบัวอิหยังนะ
บัวกำลังเกิด
<laughs>
บัวทารก
บัวทารกก็มีทีเนี้ย <laughs> เปิดทางนั้นเบิดข้าวจานหนึ่งแล้ว ทางนี้ยังบ่ทันได้กิน
เป็นศัพท์ที่เราเรียกเป็นทางการก็คือบัวทารก
<laughs> อืม แล้วสับ
ถ้าศัพท์แบบชาวบ้านก็จะเรียกบัวน้อย เพราะมันยังไม่โต
อืม
ถ้าศัพท์ทางวิชาการก็จะเรียกบัวอนุบาล
อืม
อีกนิดนึงก็เข้าประถมมัธยมไปเรื่อย นี่คือผักกูดนะครับ ผักกูดเนี่ยเป็นผักแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย ต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าไม่แนะนำให้กินดิบ เราก็จะเอาไปลวกใหม่นะ <laughs> เพราะว่ามีสารชนิดหนึ่งก่อให้เกิดนิ่วในระบบน้ำดี
ถุงน้ำดี
เราก็เลยไม่ เขาไม่นี่ เขาห้าม
ห้ามกินดิบ
ไม่อยากให้กินดิบนะครับ ให้ปรุงสุกค่อยกินนะ สำหรับผักกูดนะครับ ส่วนนี้ หน้าฝน ไข่ลูกเขยหน้าฝนนะครับ น้ำก็จะเยอะๆหน่อย บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปซื้อมาแต่ไส ฮู้แต่ว่า บ่ฮู้ว่าถือมาแล้วฝนมันตกน้ำมันไหลเข้า หรือว่ามันเป็นจั่งซี้
มันไม่ใช่ เขาทำมาแบบนั้น
แสดงว่าเป็นหน้าฝนเวลาเพิ่นกำลัง เฮ็ดอยู่ในกระทะแล้ว
<laughs>
ฝนตก
อืม
เพิ่นก็เลยบ่อยากเอาออกย้านมันเสียรสชาตินะย้านปรุงใหม่บ่ได้
อืม
ก็เลยตักขายแบบนี้เลย
อือฮึ
แนมเบิ่งตอนแรกว่าแต่แกงไข่
<laughs>
เอ้า
เบิดแล้ว
ข้าวเมิดซ้ำ
<laughs> เอาอีกบ่
2 ทุ่มกว่าแล้วมาพากินข้าวจั่งใด
สองทุ่มครึ่ง
มันจะมันสิจ่อย ปานนั้นกินกาแฟลดหุ่น กินข้าวเดือนดึก
สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มถึง3
เอาข้าวอีกไหม
ไม่อ่ะพอแล้ว
ทุเรียน <laughs>
ยังเหลือทุเรียนอีกว่าจะได้กิน
ใช่ เหลือทุเรียนอีก
โอ้ย
<laughs>
กาแฟใดกับกาแฟอยู่เด้อแนวนี้
ซูชิไส้กรอก
ใส่กรอกอีก ขนมจีนอีก
<laughs> ใช่ ขนมจีนยังเหลือ
มี
ไหนตัวเองบอกว่าหอมได้หอมน้ำยาไง กินดิ
หอมน้ำยาขนมจีน
<laughs>
ซิมเหมือนกันนะ เมื่อกี้ตักให้เขานิดเดียวใช่ไหมข้าว
นุ้ย <laughs> เต็มจานหมอกกอกซ้ำกันเลย ซ้ำนี่เลย
ตักข้าวให้เขานิดเดียวใช่ไหมทำไมมันหมดเร็วจัง
<laughs> เอาน้อยจัง
ไม่ ขอชิมก่อน มันแซ่บอีหลีบอ แต่ว่ามันหอมอยู่
แต่ว่าเหมยว่ามัน
เดี๋ยว
จะจัดจ้านแค่ไหน
ถั่วก่อน
ทำไมต้องกินผักก่อนนะ ทำไมไม่กินขนมจีนก่อนค่อยกินผักตาม
ก็โอเคอยู่นะ
นี่คือชิมนะคะ ชิมสองคำ <laughs> ชิมสองคำใหญ่ๆ
โอเคผ่านน้ำยาใช้ได้เลย ร้านไหนอ่ะ
ร้านเพื่อน
บอกให้เขาทำรสชาตินี้ทุกวันนะ ไม่ใช่วันนี้เป็นแบบนี้พรุ่งนี้อีกแบบหนึ่งนะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ เดี๋ยว เหลือพื้นที่ไว้ใส่ทุ
กินอีหยังนะ
เจ็บจมูกเลย โดนกลิ่นทุเรียนเตะดัง
<laughs>
เจ็บเลย
เตะดังเหรอ
กลิ่นมันเตะดัง นี่พอดีทานหวานฉ่ำ
ช่ำๆค่ะ
ฟังเสียงฟังเสียง
พะนะ อันกลางอะนะ
มันจะใส่ตัวไหนได้วะ
3 เม็ดนะ
นี่นะครับ นี่คือ
หมอนทอง
ของหวาน หลังที่จากกินข้าวเสร็จนะครับของหวาน
เตะดังปะ
กินเตะดังมากเลยนะ รสชาติมันจะเป็นยังไงลองอ่ะ ไม่เท่าไหร่
มันสุกแล้วไงอ่ะ แต่ถามว่ามันหวานไหมมันก็หวานอะ
ไม่เท่าไหร่
<laughs> บ่เท่าใดแต่ว่ายัดเอายัดเอาไหม <laughs> ไม่เท่าไหร่คืออะไรอ่ะ
มันมีไม่เท่าไหร่
<laughs>
มีน้อยเกินไป ไม่เท่าไหร่ หมดไป อะไรหมดแล้วอะ
นุ่มๆ หวานๆ
กำลังพอดีเลย ไม่เละ แบบคนที่ชอบแบบพอดีนะ บางคนอาจจะชอบแบบเละๆบางคนอาจจะชอบแบบกรอบนอกนุ่มในแต่นี่คือ
พอดีทานค่ะ
พอดี ละลายในปาก เป็นคนชอบกินแบบลุยๆเนี่ย มันจะออกมาอย่างนี้นะ เนี่ย
นี่คือไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แต่โมมกับโมมกับ <laughs> ไม่เท่าไหร่แต่โมมเอาโมมเอา <laughs> โมมนี่คืออะไร
แบบนี้เขาเรียกว่าโหมมลึก โหมม
แม่นหยำหลุดเหรอ
ลึก
<laughs>
โหมมลึกคือ เอาเข้าปากแล้วไม่ต้องเคี้ยวนะ เราจะลึดลงไปเลย
อืม แซ่บ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ พอเถอะ เดี๋ยวกาแฟเขาจะเสียยี่ห้อหมด บ่าวโทนก็จังเห็นกินกาแฟอยู่ คือจังอ้วนปูรูคือเก่า กะเบิ่งติ เดิกๆ ดื่นๆจักพากินหยัง
แนวกินแต่ละวัน ห่าลางมื้อพากิน 4 ทุ่ม
4 ทุ่มครึ่งก็มี กินหยังแหน่ ขนมหวานก็กิน ขนมหวานก็มี ผลไม้ก็มีแต่ทุเรียน บ่มีดอกบักซอบักส้ม กินหน่อยๆ คือไทบ้านเขาไคตั๋ว มีแต่